ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบพระคุณมากๆครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อยครับ ฟังทางนี้ครับครัวคุณต๋อยยก
ยกทัพ
ยกทัพ
ทัพ
วันที่เจ็ดถึงสิบสามกันยายนนี้ที่
เอ็ม ซี ซี Hall ชั้นสี่นะครับ The Mall Life Store นะครับ งามวงวานครับ
อย่าพลาดนะ
ครับ
ห้ามพลาดห้ามพลาด
พี่น้องชาวงามวงวานทั้งหลายเราไปกันอย่างเต็มรูปแบบเต็มทับเลยไม่ต้อง
ครับ
มาแววมาแวว
กลัวนะฮะ
ฮะ
ของที่เป็น signature ทั้งหลายของเราก็ไปมีของใหม่ๆอีกมากมาย
ยังไป
ครับ
เต็มเพียบไปด้วยความอร่อยและยังมีครัวคุณต๋อย selected อีกนะฮะ
ครับผม
ครับ
ท่านพลาดไม่ได้
นะฮะ
ของดีๆอย่างนี้เราจัดงานนี้ช่วยพรรคพวกเราพูดตรงๆช่วยร้านอาหารของครัวคุณต๋อย
ครับ
ครับ
และเวลาเราจะช่วยคนเราก็ต้องดูด้วยว่าเขาทำดีจริงหรือเปล่าเขาอร่อยจริงหรือเปล่า
ฮะ
เราไม่ยอมเอาชื่อเราไปขายจริงไหม
ถูกต้องฮะเพราะ
ใช่ครับ
เสียหายนะเออ
อร่อยสไตล์เราเนี่ยบอกตรงๆว่าเราก็ยอมรับนะว่าอร่อยจนเรารู้สึกว่าเออยังไงก็แล้วแต่คุณมาคุณจะไม่ผิดหวัง
อยากให้ได้กิน
ไม่มีคำว่าผิดหวัง
อ่า
วันนั้นไปเจอพี่น้องเจอพี่น้องชาวครัวคุณต๋อยอะ
ครับ ครับ
ไปเดินเนี่ยแล้วเขาเจอผมแล้วเขาพูดกับผมบอกขอบคุณคุณไตรภพมากเลยนะดีใจดีใจวันนั้นไปนะไปทั้งสามวันเขาพูดเวลา
ฮะ
อ่าฮะ
ที่เราจัดงานอะนะเขาไปเขาบอกแล้วมันเป็นไงบ้างเขาบอกดีจริงๆดีจริงๆขอบคุณมากแล้วโอ้ดีใจอะ
ฮะ
โอ้ชื่นใจอ่ะ
แล้วแล้วอีกอีกอีกสิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกคนคิดนะครับ
เออเออ
ครับ
ว่าร้านต่างๆเหล่านี้อยู่ห่างไกลกันเหลือ
ทั่ว
ใช่
เกิน
ประเทศนะ
ใช่
แต่คุณจะได้มาสัมผัสเขาแบบใกล้ชิดทีเดียวจบ
ครับ
ใช่ใช่แปดสิบกว่าล้านอ่ะ
ใช่ครับ แล้วคุณจะได้พบกับสุดยอดพิธีกรที่เขาจะไปถ่ายทอดสดนะครับ
โอ้โหอันนี้ไม่ต้องแล้วอันนี้ไม่อันนี้ไม่ต้องแล้วพอพอพอเอานี่สิครับเอานี่สิครับ
มาเอาปัญหาคนอื่นก่อนปัญหาคุณจะไปถ่ายทอดอีกเรื่องหนึ่ง
ผม
ถ่ายทอดสด
สวัสดีค่ะ
ผมผมมีความรู้สึกอยากจะตบคนหนึ่งได้ไหมฮะ
โอ้อย่าอย่าอย่า
ได้ไหมอ๋อไม่ได้ครับไม่ได้
หยุดเดี๋ยวนี้
โอเคครับโอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณครับเออคุณแค่บอกจะตบอันนี้เงื้อครับ
หยุดหยุด มาฟัง
สวัสดีค่ะดิฉันกับสามีเราเพิ่งใช้ชีวิตคู่ร่วมกันยังไม่ถึงชั่วโมงเลยค่ะ
เอา
อะไรกัน
ฮะ
โอ้โหสั้นมาก
เราสองคนรักกันตั้งแต่แรกพบค่ะ
อ๋อ
ฟ้าคงลิขิตให้เราได้มาคู่กัน
ว้าว
เมียก็บอกกันเลยที่รักคุณจะรักฉันนานแค่ไหนคะ
เอ
เออถาม
อ
ผัวก็บอกว่ายอดรักของผม
ผู้ชาย
เออ
ผมจะรักคุณแค่วันนี้วันเดียวค่ะ
เฮ
เฮ้ย้
ยเฮ้ย
ทำไมงั้นอ่ะ
เมียก็งอนเลย
อุ้ย
มีแต่เขาจะรักกันตลอดชีวิตตลอดไปนี่อะไรจะรักกันแค่วันเดียวนี่เหรอ
เออเออเออ
ผัวก็บอกว่า ก็ที่รักจ้ะ เราเป็นแมงเม่านะจ๊ะ
ฮะ
ฮะ
อายุขัยของเรามีแค่วันเดียวเท่านั้น
อ๋อ
อ๋อนี่คือแมงเม่า
แมงเม่าคุยกัน
อุ้ยตายฟังแล้วน่ากลัวมากนะอันนี้มันทำให้เตือนสติเตือนสติท่านหรือเปล่า
อืม โอ้โห ใช่
เวลาแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะครับ
อ่าฮะ
เห็นไหมแมงเม่าเวลาเขามีวันหนึ่งเห็นไหมฮะ
โอ้โหใช่วันเดียว
เวลาเราเรานึกว่าเรามีกี่วันน่ะ
อืม
เราก็นึกไปเรื่อยแปดสิบเก้าสิบร้อย สี่สิบตายแล้ว
อ่า
ไม่แน่
ทำให้ดีที่สุดนะครับ
ครับ
มีชีวิตที่ดีที่สุดจากการที่เราทำให้ดีที่สุด
ครับ
ตรงนั้นสำคัญ
ครับ
เราพยายามทำรายการเนี่ยตลอดเวลาสรรหาสิ่งดีๆให้กับท่านด้วยคิดแบบนี้ด้วยนะ
ฮะ
เราไม่ได้คิดว่าพรุ่งนี้เราจะตายแต่เราคิดว่าทำอะไรก็ได้
ให้ดี
ให้ดีที่สุดหน้าที่ของเรา
ครับ
ผมสั่งคุณณวัฒน์เลยคุณณวัฒน์ระดับพวกเรามันต้องฮ่องเต้
ฮะ
โอ้
โอ้
อ่าอ่า
ถูก
แล้ว
ผมบอกเลย
ต้อง
อาสั่งพิวัตรจะได้เรื่องเหรอฮะ
<laughs> ได้สิผมบอกเลยบอกว่าถ้าระดับเราต้องฮ่องเต้คุณณวัฒน์เลยบอกเลยว่า <laughs> วันนี้เราจะไปตามหาเบบี้
มันใช่จริงๆ
เบบี้ฮ่องเต้
เบบี้ฮ่องเต้ไปกันที่นี่ครับสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองครับด้วยลักษณะพื้นที่ที่เป็นภูเขาสลับซับซ้อนสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางครับจึงทำให้ปลูกพืชผักไม้ดอกไม้ผลได้ตลอดทั้งปีทางโครงการหลวงได้มีการวางแผนร่วมกับเกษตรกรในพื้นที่เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีมีคุณภาพไม่ซ้ำกันจึงได้มาตรฐานตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางครับเบบี้ฮ่องเต้หรือที่เราเรียกกันว่ากวางตุ้งฮ่องเต้ก็ได้ครับมีธาตุเหล็กแคลเซียมสังกะสีแมกนีเซียมอยู่มากจึงช่วยป้องกันกระดูกพรุนครับเพิ่มการไหลเวียนของเลือดบำรุงหัวใจแถมยังมีวิตามินเอสูงช่วยบำรุงสายตาได้อีกด้วยประโยชน์เยอะขนาดนี้เขาปลูกกันอย่างไรนะครับไปชมกันเลยที่นี่ครับหลังจากหยอดเมล็ดพันธุ์ลงหลุมครับก็รดน้ำเช้าเย็นประมาณเจ็ดวันก็จะได้ต้นกล้าจากนั้นนำลงแปลงปลูกในโรงเรือนครับหัวใจสำคัญคือต้องเพาะต้นกล้าเองถ้ากล้าแข็งแรงต้นก็จะสวยอวบและสมบูรณ์ครับระยะการปลูกห่างกันประมาณยี่สิบเซนติเมตรรดน้ำเช้าเย็นหมั่นดูแลวัชพืชหนอนแมลงและใช้น้ำหมักอินทรีย์ช่วยในการบำรุงจะไม่ใช้สารเคมีทุกชนิดนับจากนี้ไปอีกประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม วันก็สามารถตัดเบบี้ฮ่องเต้ได้เลยครับที่สำคัญห้ามเกิน ยี่สิบห้า วันเด็ดขาดเพราะต้นจะแก่เกินไปกินไม่อร่อยใบก็จะเหลืองเฉาและไม่สวยครับหลังจากตัดก็นำมาล้างทำความสะอาดแพ็คส่งขายได้เลยราคาจากโครงการหลวงถุงละสามร้อยกรัมราคาเพียงแค่สามสิบบาทวันนี้เบบี้ฮ่องเต้มาเลี้ยว
หูหูแทบดับหูแทบดับ
ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่แบ่งปันความรู้นะครับและทำให้เรารู้สึกว่าเบบี้ฮ่องเต้ทานกันบ้างเถอะครับหนึ่งถูกสองมีประโยชน์เหลือเกิน
ครับ
หนูหนูรู้แล้วว่าทำไมแกชอบพูดเสียงดัง
ทำไม เออทำไม
ทำไมอ่ะ
แกไปฉีดโบท็อกมา
อ๋อเหรอทำไมอ่ะ
มันเป็นยังไง
ตึงไงตึงหมด
อ๋อหมดตึงอ๋อ
ไม่ใช่
ตึงหมดพอหูตึงก็ต้องตะโกนดังๆไม่งั้นไม่
ตึงหูด้วย เออ
ไม่ใช่อันนี้จะพูดด้วยความรู้สึกจริงๆนะว่า
ได้ยิน
ท่านประธาน
อ่า
ได้ยินไหม
โอ้โหจริง เออจริงด้วย
เนี่ยคือดูเบบี้ฮ่องเต้อะคิดดูที่สามสิบบาทอะ
เออน่ากิน สามสิบถูกมากถูกมาก
สามสิบบาทคุณผู้ชม
โอ้โหแล้วต้องใช้เวลาปลูกเท่า
มาจากเชียงใหม่ด้วย
เนี่ย
ไหร่นะ
แล้วมาจากสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์
แล้ว
ถนน
จังหวัดเชียงใหม่และที่สำคัญเป็นออร์แกนิกอ่ะทุกอย่างเป็นออร์แกนิกหมดเลย
เชียงใหม่ นะ ใช่
ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม วันเท่านั้น
ครับขอเตือนอย่างเดียวเท่านั้นเอง ฉีดโบท็อกซ์น้อยๆหน่อย พักสักครู่เดียวครับ
ช่วงนี้นะครับมาลดริ้วรอยกับ พี เค สวัสดีครับมา
เย้สวัสดีพี่ณวัฒน์ครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คงต้องบอกอย่างนี้ว่า M-Field ของเราเนี้ยทั้งหมดเนี่ย Import มาจากเกาหลี แล้ววันนี้จดเบอร์ไว้ก่อนเลยนะ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ หรือว่า ไลน์ at m f i e l ที วี หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอก็ได้ ถ้ามีปัญหาในเรื่องของริ้วรอยเรื่องของร่องแก้มในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่คุณรู้สึกไม่มั่นใจผู้ชายและผู้หญิงนะ คุณนุกมารายการผมเขาบอกมาเลยว่าให้บี
อ่า
เค ลอง M-Field
ครับผม
แล้วพอลองปุ๊บเพราะเจ้าตัวนี้มันใช้ สาม วันนะพี่ต่อหนึ่งครั้ง
ครับ สามวันต่อหนึ่งครั้ง
คุณ คุณใช้ essence ต่างๆของคุณใช้โลชั่นได้เลยคือไม่ได้ไปเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของคุณแต่ใช้ตัวนี้สามวันต่อหนึ่งครั้งแค่นั้นเอง
อ่า
หลอดหนึ่งเนี่ยใช้ได้หนึ่งเดือนนั่นก็หมายความว่าสี่หลอดเนี่ยใช้ได้ทั้งหมดสี่เดือนด้วยกัน
ฮะ โอ้โห
ผมใช้แล้วดูหน้าไม่อยากพูดมากเวลาน้อยเพราะฉะนั้นผมแนะนำแล้วคุณควรจะใช้นะครับ
นะ อ่ะ
แล้ววันนี้เรามีให้แค่ ยี่สิบเก้า สายเท่านั้นที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ หรือว่า ไลน์ at m f i e l ที วี คิว อาร์ Code ปกติเนี่ยกล่องนึงเนี่ยอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ
โอ้โห
เปิดมาในกล่องนี้พี่ณวัฒน์มีอยู่ สี่หลอดด้วยกัน
อ่ะ
ตกขวดนึงเนี่ย
ครับ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้ผมจัดให้เลยนะกล่องเนี้ยลดเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นพี่
โอ้โห
ไหนๆมาที่รายการนี้แล้ว จัดกันแดดให้อีก สอง หลอดครับ กันแดด สอง หลอดเนี่ยมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รวมทั้งหมดเนี่ยยังไงก็เป็น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทพี่
ว่าง่ายๆกันแดดฟรีแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะฮะเจ้าตัวเซรั่มเนี่ยก็มีทั้งหมดสี่หลอดนะฮะหนึ่งหลอดใช้ได้หนึ่งเดือนเท่ากับใช้ได้สี่เดือน
เขาเรียก เขาเรียกว่าเป็นเซรั่มเข็มจากเกาหลีพี่
โอ้ ครับผม
พอเอาจริงนะถ้าคุณสัมผัสเข้าไปนะ ซึ่งผมผมใช้มาตลอดอยู่แล้วผมทำให้พี่
อ่า ฮะน่ามา
เนี่ย พอสมมติไปโดนมือพี่ใช่ไหม
อ่า
มันจะเหมือนกับเข้าไปสะกิดใต้ผิวของพี่อะลองดู
เออ
เอาพี่เอาจริงพี่เอาพี่พี่ลองรู้จริงๆมันเข้าไปสะกิดใต้ผิว
มัน มันยุบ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 มันรู้สึก
และ ทั้งหมดทั้งกล่องเนี่ยมาจากเกาหลีนะครับที่
ครับ
ศูนย์สอง
อืม
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ หรือว่า ไลน์ at m f i e l ที วี สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอก็ได้บอกได้เลยว่าหลังจากใช้ประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยคุณสัมผัสได้เลยว่าคุณจะดูอ่อนกว่าวัยแล้วก็ผิวที่ดีและริ้วรอยเนี่ยจะจางลงด้วยพี่
อืม ครับผมนะย้ำโปรโมชั่นอีกครั้งครับมา
เอา ยี่สิบเก้าหมดยัง หมดแล้วเหรอเอาอย่างนี้ มารายการพี่อย่างนี้ ผมแถมอีกหนึ่งร้อยสายโทรมาเลยหนึ่งศูนย์สอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสี่สี่ศูนย์ ไลน์ at m f i e l ที วี นะครับทั้งผู้ชายและผู้หญิงอายุตั้งแต่สามสิบ อัพขึ้นไปคุณทำงานเยอะผมรู้เพราะฉะนั้นหันกลับมาดูแลตัวเองกับ M-Field จากเกาหลีนั่นเองครับผม
อ่า อืม อ่ะเรื่องลดริ้วรอยต้องเชื่อเขานะวันนี้ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับพี่เคครัั
ขอบคุณคร บ
บ ครัวคุณต๋อย